สบายเลยทำท่าบบต้องแบบต้องแบบต้องนิ่งอ่ะยากันว่าใดจได้หมด่าได้ได้หมดเอาเลยค่ะเอชนเธอหน่อยค่อยเคืนนด้ววงใจฮัลโหเพลงขอมีคุณนแซนุกสนานุกมากสนุกมากเดี๋ยวข้าขอปีนไปตะปุ่ก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตงนี้มันมืดเด้อเด้อสายมานตงนี้ไปอยู่ทางโน้นจนไม่อยากกลับบ้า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 นข้าวไม่อยากกลับบ้านข้าจะเอาไม่ตัดต่อข้าจะเอาลงอย่างนี้ สายประมาณโอ้ยขาไม่อยากกลับบ้านเนี่ยข้าจะมุดไปแล้วนะข้าจะไปแล้วนะไม่อยากกลับบ้าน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 ไม่มีใครรอฉันอยู่หาคู่บ่าวต่อไปเนาะไม่อยากลับเลยอยากจะอยู่ที่เวียงบางนี่แหละบางคนมอยากอยู่ แล้วค่ะหมาเริ่มตายละหมอนหมอนตึงผมป้าตึงปลาป้าตึงมาปลาตึงปลาตึงมลาป้าตึงซอบจะไปลบจะไปลบจะไปมอนหมอนผมป้าตึงป้าตึงหักป้าตึงมักป้าตึงมักป้าตึงซอบ ซักหาคนดุ่มไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านน้นต่ไม่นอ้ยเล็กเเล็กอยากกลับบ้านไหมไม่ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านฉันไม่อยากกลับบ้านแต่ฉันอยากจะร้องเพลงอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะขณะร้องเพลงยังมีคนติดใจนะ มากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนอีกแล้วเดี๋ยวจะให้เผื่อแผ่พว่เพื่อนแบ่งไปตามสัดส่วนกันมา อยากกลับบ้านไหมไม่อยากค่ะอยากได้ผู้บ่าวทั้งสองวิดีโอนี้ฉันไม่ตัดต่อนะโอเคจ้ะยู่ต่ออีกสักปีนึงทำไมทำไมอยากอยู่ต่อหนึ่งปีอยากได้ผู้บ่าวฉันจะไม่ตัดต่อนะวิดีโอนี้นะเออ